สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีแฟนๆเพจของฟังด้วยหัวใจนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันมาจนทุกวันนี้นะคะ หลายคนก็ประมาณ 3 ปีได้แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มีคนที่เข้ามากดไลค์ติดตามเพจอยู่ 2,000 กว่าคนเลยนะคะ และตอนนี้อย่างที่เคยได้แจ้งประกาศไปแล้วนะคะว่าเราจะเริ่มให้การดูแลทุกๆท่านมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยในเพจตอนนี้เรามีความร่วมมือนะคะ มีนักจิตวิทยา 2 ท่านนะคะ ซึ่งวันนี้เรามาพบกับทุกคนนะคะ เพื่อจะมาแนะนำตัวกันนะคะ ก็เลยอยากจะเชิญ โค้ชยอดนะคะ แนะนำตัวก่อนนะคะ เชิญโค้ชยอดค่ะ
อ๋อขอบคุณมากนะครับครูโจ้เป็นคนที่ผมรู้สึกว่าอยากร่วมงานด้วยมากๆเลยนะครับเป็นพลังงานที่จะสามารถโอ้โหให้ทุกๆคนได้มีความสุขได้รับรู้ข้อมูลต่างๆมากมายแล้วก็เป็นผู้ที่ทรงความรู้มากเลยนะครับผมชื่อยอดปิยะนะครับเรียกผมโค้ชยอดนะครับก็
ขอบคุณค่ะ
เรียนปริญญาโทจิตวิทยานะครับแล้วก็ตอนนี้กำลัง ทำวิจัยปริญญาเอกอยู่ทางด้านของ Synergy ก็คือการประสานผนึกกำลังร่วมนะครับการทำงานร่วมกันแล้วก็เป็นนักให้คำปรึกษาทางจิตวิทยาอยู่นี่ที่แพลตฟอร์มหนึ่งนะครับแล้วก็ยินดีอย่างยิ่งเลยที่จะมาร่วมงานกับครูโจ้ในเพจนี้นะครับขอให้ทุกท่านติดตามแล้วก็เราจะได้มี community ร่วมกันนะครับแล้วก็ทำให้จิตใจเรามีความสุขกันพร้อมๆกันไปครับ
ขอบคุณโค้ชยอดนะคะ และก็เช่นกันนะคะ ครูโจ้นะคะ ขอแนะนำตัวบ้างนะคะ ครูโจ้จบปริญญาโทจิตวิทยาประยุกต์เหมือนกันนะคะ จิตวิทยาด้านการให้การปรึกษานะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้เป็นนักจิตวิทยาประจำองค์กรแห่งหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ประสบการณ์ที่ผ่านมาที่เคยได้ทำงานนะคะ ตั้งแต่สมัยที่ยังเรียนอยู่ แล้วก็มีการฝึกงานนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ในมหาวิทยาลัย ในเรือนจำนะคะ ที่เรือนจำกลางคลองเปรมนะคะ แล้วก็ได้เคยทำงานเริ่มต้นที่สถานบำบัดยาเสพติดมาก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้ามาทำในจิตวิทยาองค์กรเต็มตัวอย่างปัจจุบันนี้นะคะ อยากให้โค้ชยอดด้วยช่วยแนะนำด้วยว่าเคยทำงาน
ครับ
ที่ไหนบ้างนะคะ ในเชิงจิตวิทยาเนี่ยค่ะ
ก็ตั้งแต่เรียนจบเลยเนี่ยก็ทำงานบริการตลอดเลยนะครับเป็นมัคคุเทศก์พาเที่ยวก็ด้วยความที่เราเรียนภาษาญี่ปุ่นเป็นวิชาเอกเนาะแล้วก็ไปเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นอาจารย์อยู่2ปีนะครับกลับมาก็เรียกว่าเป็นมัคคุเทศก์มืออาชีพสัก5ปีแรกนะหลังจากนั้นก็มาเป็นสจ๊วตการบินไทยครับก็อยู่20ปีเต็มๆเลยก็ทำทุกคลาสเลยจนกระทั่งตัดสินใจลาออกมาเรียนหนังสือครับปริญญาโทปริญญาเอกทางด้านจิตวิทยาเนื่องจากว่างานบริการเนาะอย่างที่ครูโจทราบเนี่ยต้องเจอกับอารมณ์ต่างๆเจอจาก คือเจอผู้คนมากมายเลยจากทั่วโลกแล้วก็ทุกๆชาติเขาก็จะมี character ของเขาเนาะซึ่งเราจะต้องมีการตอบสนองความต้องการของเขาดูแลเขาทางด้านจิตใจนะครับในฐานะ พนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน
อืม
ทำให้สิ่งเหล่านี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ตกผลึกมาแล้วก็ประกอบกับสิ่งที่เราได้ไปเรียนในมหาวิทยาลัยระดับโทเอกด้วยเนี่ยคือจะได้มีมุมมองต่างๆนะในการพูดคุยแล้วก็ให้คำปรึกษากับผู้คนมากขึ้นนะครับในสิ่งที่เป็นวิชาชีพที่เราสะสมมาครับ
โอเคค่ะตอนนี้ก็เริ่มรู้จักเราสองคนมากขึ้นเล็กน้อยแล้วนะคะและวันนี้ที่เรามาแนะนำตัวเพื่ออะไรนะคะก็อย่างที่บอกเนาะต่อจากนี้เราจะมาดูแลทุกๆท่านให้มากยิ่งขึ้นนะคะจากประสบการณ์ของเราทั้งสองคนนะคะก็ได้ดูแลคนหลายกลุ่มกับปัญหาทางด้านจิตใจอารมณ์ความรู้สึกหลายๆแบบนะคะเราก็จะมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็มาช่วยให้ กำลังใจหรือให้พลังกับทุกๆท่านนะคะโดยจะเริ่มวันพรุ่งนี้เลยนะคะวันอาทิตย์นะคะเริ่มถ่ายทอดตอน 2 ทุ่มทางเพจของเราแห่งนี้นะคะมาติดตามกันนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีทุกๆวันพุธและวันอาทิตย์ในค่ำคืนหลัง 2 ทุ่มนี้นะคะที่ทุกคนเลิกงานมาเนาะก็จะได้มาพบกับเรา ซึ่งระหว่างนี้นะคะถ้าใครอยากฟังเรื่องอะไรอยากให้เราพูดคุยเรื่องอะไรแนะนำกันเข้ามาได้นะคะจะได้มาพบกับเรานะคะ และก็วันนี้แนะนำตัวกันเล็กๆน้อยๆนะคะมีอะไรสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะปิดท้ายพี่ยอดครูโค้ชยอดอยากจะ
ครับ
บอกทุกท่านอะไรบ้างไหมคะ
ครับเรามาด้วยจิตใจที่อยากจะรับฟังด้วยหัวใจจริงๆนะครับ ทุกๆท่านก็เห็นเรานั่งอยู่ในโอ้โฮต้นไม้นะข้างหลังเนี่ยความรู้สึกเป็นยังไงครับมันเป็นความรู้สึกที่แบบเย็นฉ่ำแล้วก็จากอากาศที่ร้อนๆแบบเนี้ยเนาะก็เหมือนจิตใจเหมือนกันนะครับถ้าหากว่าจิตใจเราร้อนรนจากการทำงานนะครับในชีวิตประจำวันเนี่ยมาเจอพวกเรานะมีความเย็นความฉ่ำความสดชื่นให้ทุกๆท่านนะครับเจอกันทุกๆวันพุธและวันอาทิตย์นะครับเวลา 2 ทุ่มตรงครับ
โอเคค่ะถ้าวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ